สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับสำหรับ เมื่อคืนนี้นะครับแอดมินเองก็ได้ไปดูน้องต้นข้าวนะครับที่ตลาดเซฟวันนะครับพี่น้อง แอดมินก็ไปตั้งแต่บ่ายสี่โมงนะครับไปถึงหน้างานนะครับพี่น้อง พยายามจะอัพคลิปลงหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถลงได้นะครับเนื่องจาก Wi-Fi มันหลายเครื่องเหลือเกินนะครับพี่น้อง มันไม่พอกันใช้นะครับ ก็เลยไม่สามารถอัพคลิปลงได้ครับพี่น้อง แอดมินก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยที่รายงานข่าวล่าช้านะครับ แต่แอดมินก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แอดมินก็เพิ่งเดินทางกลับมานะครับเมื่อสามโมงนี่นะครับ เนื่องจากคอนเสิร์ตเลิกประมาณห้าทุ่มนะครับก็ไม่มีรถกลับบ้านนะครับแอดมินก็ต้อง นอนตบยุงอยู่ที่บขสนะครับบขสโคราชนะครับพี่น้อง ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับกลับมาถึงแอดมินก็จะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี เลยนะครับถึงบรรยากาศนะครับพี่น้อง แอดมินได้ดูการจัดงานนะครับก็มีนักร้องศิลปินหลายๆคนแหละครับไม่ว่าจะเป็นออลี่และไม่ว่าจะเป็นไผ่พงศธร หลายๆคนนะครับ แต่ เอฟ ซี ที่มาส่วนใหญ่มีแต่ เอฟ ซี น้องต้นข้าวทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง แล้วไอ้ที่ น่าเซ็งมากที่สุดนะครับ น้องต้นข้าวร้องทีหลังนะครับหลังสุด แล้วก็ร้องแค่สามเพลงนะครับพี่น้อง แอดมินก็เข้าใจแล้วแหละครับว่าที่มีปัญหากันที่วัดท่ากระบือเนี่ยมันเพราะสาเหตุอะไรนะครับพี่น้อง โอ้ แอดมินคันปากมากเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยอยากจะอัดคลิปลง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนะครับพี่น้องน้องต้นข้าวร้องสามเพลงนะครับโอ้โหแอดมินไปรอตั้งแต่บ่ายสาม เอฟ ซี ทุกคนเขาก็ไปรอตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามทั้งนั้นเลย เอฟ ซี น้องต้นข้าว น้องต้นข้าวร้องสามเพลงหลังสุดกลับเลยครับ น้องก็ยืนถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แถวยาวเหยียดเลยครับแอดมินก็เข้าไม่ถึงนะครับพี่น้อง มินก็ได้เจอกับช่องใหญ่ๆหลายช่องอยู่ครับแต่แอดมินก็ ไม่กล้าไปทักทายเขาแล้วครับเพราะว่าแอดมินเป็นช่องเล็กๆนะครับพี่น้อง ก็ได้แค่ดูเฉยๆนะครับเราอุปกรณ์เขาก็พร้อมด้วย อุปกรณ์ของแอดมินไม่ค่อยพร้อมนะครับภาพถ่ายก็เลยไม่ค่อยดีนะครับพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจแรง เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้แอดมินด้วยนะครับ แอดมินก็กำลังหาเงินซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับพี่น้องเอ้ย เอาละน้องต้นข้าวร้องสามเพลง ก็จบงานนะครับ แต่ก็ได้รับการต้อนรับจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นอย่างมากเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับบรรยากาศในงาน แล้วก็ก่อนที่น้องจะไปขึ้นเวทีนะครับที่เซฟวันนะครับน้องต้นข้าวก็ได้ ไปกราบย่าโมด้วยนะครับพี่น้อง น้องไปกราบย่าโมแล้วก็ร้องเพลงถวายย่าโมด้วยนะครับแอดมินก็ขอให้น้องต้นข้าวก็โชคดีนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับพี่น้อง มินก็ได้ไปสัมภาษณ์กับ เอฟ ซี นะครับที่ต่อแถวรอเข้าประตูนะครับพี่น้องเป็นงานฟรีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซื้อของก็คือไม่ได้นั่งเก้าอี้นะครับถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากนั่งก็ต้องซื้อของนะครับพี่น้อง ต้นข้าวร้องสามเพลงนะครับ เอฟ ซี ยังให้มาลัยไม่หมดเลยนะครับพี่น้อง ก็คิดดูแล้วกัน น้องต้นข้าวต้องไปรอรับมาลัย ข้างเวทีนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ยังให้มาลัยไม่หมด มันเร็วมากเลยนะครับน้องสำหรับน้องต้นข้าวนะครับร้องสามเพลง จบงานครับพี่น้องโอ้ แอดมินก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่างานนี้มันเป็นงานรับเชิญนะครับ น้องต้นข้าวเป็นแขกรับเชิญเข้ามานะครับพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ถ้าอยากจะดูน้องต้นข้าวแบบเต็มๆนะครับก็ต้องไปดูที่งานจ้างนะครับที่เขาจ้างน้องต้นข้าวไปนะครับพี่น้องก็อย่างสอนสุพรรณโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง แต่รายการนี้มันรายการดวลเพลงชิงทุนสัญจรเนี่ยนะครับมันเป็นงานรับเชิญนะครับพี่น้องก็ โอเคแหละแอดมินเข้าใจได้นะครับแต่แอดมินก็ไม่เข้าใจอยู่อย่างเดียวนี่แหละครับ ก็ ก็ให้น้องต้นข้าวร้องสักกลางๆก็ได้นะครับ นักร้องแกมมี่ก็ร้องสักสองคนแล้วก็ให้น้องต้นข้าวขึ้นสักคนแล้วอีกสองคนนักร้องแกมมี่ก็ปิดงานไป อันนี้ให้นักให้น้องต้นข้าวร้องคนสุดท้ายเลยครับจบงานเออ เอาไม่เป็นไรครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ของ ผู้จัดงานละกันนะครับ น้องต้นข้าวยังฝากบอกไว้อีกว่านะครับว่าปีหน้าอาจจะได้มาโคราชอีกนะครับแอดมินเองก็แอดมินก็จะรอนะครับ ถ้าแอดมินรอไม่ไหวก็ต้องเดินทางไปนู่นแหละครับสระบุรีนะครับงานพระพุทธบาทนะครับ จะจัดขึ้นอีกน่าจะเดือนหน้านะครับพี่น้อง แอดมินก็ยังไม่ได้ดูโปรแกรมชัดเจนนะครับงานพระพุทธบาท
ในช่วงเวลาหกโมง
มินเองก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับการไปทำงานนอกพื้นที่นะครับนอกบ้านของตัวเองนะครับแอดมินก็ประสบปัญหาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องที่แอดมินไม่มีนะครับแล้วก็
ให้ใจสินเชื่อรถ
ไอ้ แบตเตอรี่สำรองนะครับพี่น้องก็ไม่มีนะครับก็ประสบปัญหาหลายอย่างแบตหมดด้วยอะไรด้วยนะครับพี่น้องก็ได้ภาพมาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะครับพี่น้องแอดมินก็จะพยายามปรับปรุงช่องให้ดีกว่านี้นะครับพี่น้องถ้ามีทุนทรัพย์มากกว่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แอดมินก็ได้เห็นน้องต้นข้าวตัวเป็นๆนะครับก็ ใครว่าน้องต้นข้าวแก้มป่องแอดมินไม่เชื่อเลยนะครับ ก็ไม่ป่องนะครับพี่น้อง
ที่อยู่แต่กาญจนบุรีนี่
แอดมินก็เห็นตัวจริงน้องก็น่ารักดีนะครับ
เป็นไงทั่วประเทศใช่ไหม
แล้วก็ทักทายกับ เอฟ ซี แทบจะทุกคนนะครับพี่น้อง
เออวันนี้ครั้งแรกที่มาเจอชาวโคราชอยากจะฝากอะไรหัวใจชาวโคราชบ้าง
พอน้องต้นข้าวร้องเพลงที่สามจบนะครับพี่น้อง ทาง เจ้าของเวทีเขาก็พอน้องต้นข้าวร้องเพลงที่สามจบลงนะครับ ทางเวทีเขาก็ให้ลงเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังยื่นเงินให้น้องต้นข้าวเต็มหน้าเวทีเลยครับพี่น้องเอ้ย น้องต้นข้าวก็ลงมาก็ไปถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่ข้างเวทีนะครับ ทุกคนก็ยืนเรียงแถวกันรอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็ยื่นเงินให้ด้วยนะครับพี่น้อง
เรื่องราวแบบนี้ความสุขสิ่งที่เรามอบให้
แอดมินก็ดีใจแล้วน้องก็ได้มาไล่เยอะมากนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยแหละครับพี่น้อง
หวัง ความสุขนะแล้วก็มีพลังในการต่อสู้ต่อไป
ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ที่ได้มาเยือนโคราช
ผมเก็บภาพจากอากาศของสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินี
ครั้งแรกนะครับแล้วก็ได้ไปกราบย่าโมด้วยนะครับพี่น้อง น้องต้นข้าวยังฝากบอกไว้อีกว่านะครับ
ขอให้ท่านดีขึ้นเพื่อน้อง
ว่าปีหน้าอาจจะได้มาโคราชอีกนะครับ
และน้องเกล้าน้อม
แอดมินเองก็
ถวายความอาลัย
เอฟ ซี พันธุ์แท้ของน้องต้นข้าวนะครับ
ตลอดเวลา
ก็มาจากเชียงใหม่ก็มีนะครับ
ครับ
มาจากต่างจังหวัดก็มีหลายๆจังหวัดนะครับ แล้วที่ตามมาจากจังหวัดกาญจนบุรีก็มีนะครับ พี่น้องไม่ธรรมดาเลยนะครับ พี่น้องบอกเลยว่า เอฟ ซี ที่ เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ ก็ติดตามน้องต้นข้าวมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ พี่น้องสำหรับแอดมินและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ไปในงานนะครับ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่ายังไม่จุใจนะครับ ยังไม่มีใครพอใจเท่าไหร่นะครับ กับสามเพลงของน้องต้นข้าวครับ มันเร็วเกินไปนะครับ พี่น้องอยากได้สักห้าเพลงกำลังพอสวยพองามนะครับ พี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แอดมินก็จะหาเวลาเดินทางไปภาคกลางนะครับ เพื่อไปติดตามน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้องก็จะได้ดูน้องร้องเพลงแบบเต็มๆนะครับ พี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ แอดมินช่องข่าวชาวบ้านนะครับ พี่น้อง ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องแอดมินนะครับ ก็ที่ด้านล่างเลยนะครับ พี่น้องขอบคุณทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้อง